นี่เป็นสิ่งที่เราไม่ได้คาดฝันครับว่าผู้ชมจะมากัน แน่นขนาดนะครับ
ครับผม
จริงๆเขาอาจจะได้ยินเสียงแล้วก็ไม่รู้ใครแล้วก็เดินมานะครับสแตมพิวัฒน์นะครับมอบเสียงเพลงให้วันนี้ ผมก็เลยเลือก list เพลงที่แบบค่อนข้างจะลึกมาผมคิดว่าจะมีแบบแฟนเพลงประมาณกระหย่อมหนึ่งมีแม่ผมอันนี้แน่นอนนะฮะ ผมว่าตรงนี้เราเปิดกว้างดีกว่าครับ
ฮะ
เรารับ request จากคนดูดีกว่าครับ
พี่จะเล่นตามคำขอเลยเหรอครับ
พูดชื่อปุ๊บเล่นปั๊บ
โอ้โห
สองหมื่นหมายถึงตังค์เหรอฮะ อ่ะมีอีกไหมฮะมีอีกไหมฮะ เจ้าหญิงน้ำแข็ง สบู่เหรอครับ แอบดี อะไรนะครับพี่แน่มาแล้วไม่ได้ฟังมีหลากหลายมากนะครับผมให้เจคเลือกครับเจค what do you want to play เจคบอกเจ้าหญิงน้ำแข็งนะ ฟังภาษาไทยออกด้วยนะ เพลงนี้ค่อนข้างจะลึกนิดนึงนะครับก็ใครที่ไม่เคยฟังก็ถือว่าเป็นครั้งแรกไปอ่ะกัสผมขอกีตาร์ดีกว่านะครับ เพลงนี้อยู่ในอัลบั้มไซไฟซึ่งออกในในปีพศ
สองพัน สิบ
พศสองพันเออช่างมันเถอะในปีสองศูนย์หนึ่งสี่
อ๋อครับผม
เล่าเนื้อหาโดยคร่าวๆได้ไหมฮะ
เจ้าหญิงน้ำแข็งนะครับ ก็เป็นเพลงที่ ผู้ชายคนหนึ่งครับ เขาตกหลุมรัก
คุณเคยฟังปะเนี่ย
ผมร้องกับพี่ทุกครั้งครับ ลองฟังกันดูนะครับ
ออกมาแล้วโอเค one two three สามสิบสององศาฟาเรนไฮต์น้ำแข็งจะกลายเป็นน้ำทฤษฎีพูดกันมาฉันจะลองทำตาม ฝึกหัวใจเธอที่แข็งเกินใครเยือกเย็นกว่าทุกทุกอย่างฉันจะลองลองละลายเผื่อว่าจะพอมีทางเติมความร้อนถึงความรักอบอุ่นเทลงไป คลายความเยือกเย็นด้วยหัวใจแต่น้ำแข็งไม่ยอมละลายมันไม่กลายเป็นความรักฉันอบอุ่นไม่พอเธอยังขอเป็นแค่คนรู้จักหัวใจไม่มีแรงเจ้าหญิงน้ำแข็งเธอช่างเย็นชานั้น โอ้ฉันควรทำยังไง เขาดูแลคอย take คอยแค่รับฟังคำปรึกษา เฝ้าคอยหลายชั่วโมงพูดจะยังอ่อนโยนไม่หวังอะไรคืนมาแค่อยากรู้ ปราสาทสีขาวที่เธออยู่สูงแค่ไหนจะทำลายกำแพงด้วยหัวใจแต่น้ำแข็งไม่ยอมละลายมันไม่กลายเป็นความรักฉันอบอุ่นไม่พอเธอยังขอเป็นแค่คนรู้จักหัวใจไม่มีแรงเจ้าหญิงน้ำแข็งเธอช่างเย็นชาอย่างนั้น โอ้ ฉันควรทำยังไง หนีเธอไปไกลๆหนีเธอไปที่ไรต้องย้อนมา เมื่อสายตาของฉันวันเวลามันช่างไร้อารมณ์เป็นบ้าเย็นชาจนฉันลืมไม่ได้ เจ้าหญิงน้ำแข็งแค่เพียงเธอเดินมาสบตาที่ยิ้มจากไปฉันเหมือนเดินหลงทางกลางหิมาลัยเหน็บหนาวสั่นไหวไปข้ามวัน ทุกๆย่างก้าวที่เธอเหยียบลงไปนั่นจะทำให้ปูนซีเมนต์กลายเป็นหิมะเจ็ดชั้นทำให้เมืองไทยกลายเป็นแอนตาร์กติกแต่ทำให้พลาสติกกลายเป็นผลึกคริสตัลมีคนมากมาย รอเธอรอบกาย ฝันจะเป็นเจ้าชายได้เป็นแค่องครักษ์ ส่วนฉันฉันไม่แคร์แค่อยากจะดูแลรักเธอทุกวันที่โปรดเธอฟ้าฟ้าได้โปรดเปิดประตูนอกประตูมันหนาวจะตายอยู่แล้ว ได้โปรดเธอเปิดความในใจ ทำลายกำแพงให้ฉันเข้าไป ได้ไหม แต่น้ำแข็งไม่ยอมละลายไม่กลายเป็นความรักฉันต้องทนไม่พอเธอยังขอเป็นแค่คนรู้จักแต่หัวใจไม่มีแรงเจ้าหญิงน้ำแข็งเธอช่างเย็นชาอยู่ไหน โอ้ฉันควรทำยังไง ฉันควรทำยังไง ฉันต้องทำแบบไหน ฉันควรทำยังไง หัวใจเธอถึงจะละลาย ขอบคุณครับ